อื้อหือชุดเล่นน้ำแก้มบุ๋มปรียาดาไหนๆก็โดนดุแล้วปล่อยของซะเลย แม้ก่อนหน้านี้จะเคยโพสต์ภาพอวดโมเมนต์ความสดใสริมชายหาดให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม @แก้มบุ๋มได้ส่องมุมแซบจนถูกว่าที่เจ้าบ่าวพีทกันตพรหาญพาณิชย์เข้ามาคอมเมนต์ดุออกสื่อแต่ถึงอย่างนั้นนางร้ายซุปตาแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยวัย 34 ปีก็ยังคงเปิดหน้าเปิดหมดแซบแบบไม่หวั่นดราม่าด้วยการเปิดคอลเลกชันภาพถ่ายเซตใหม่ขณะโชว์ลีลาโพสท่าสวยในสระว่ายน้ำส่วนตัวส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นแสดงจุดยืนชัดเจนไหนๆก็โดนดุละขายของหน่อยดีกว่าซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้นอกจากจะทำเอาบรรดาในช่องคอมเมนต์ร้อนระอุจนแทบลุกเป็นไฟเพราะความฮอตประหลอดแตกของแก้มบุ๋มปรียาดาในชุดว่ายน้ำจนแฟนๆต้องพร้อมใจกันเทคะแนนให้เต็ม10 10 10แล้วทุกคนก็ยังแซวรัวๆด้วยว่าณจุดนี้ต้องมีคนโดนไม้เรียวแน่นอนอีอีขอขอบคุณภาพแก้มบุ๋มปรียาดาภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ